ณร้องไห้โมในหวานทาลึงตนยโสโมทันทีหิจิตังพยังมะมะโอมเลือดเป็นภาวะปฏิมือไอ้ทั้งหลายร้อนอยู่ไฟมันอยู่ไม่ได้ร้อนให้ตามเจ้ามาพุทธังสารจิตัง ธัมมังสารจิตังสังฆังสารจิตัง
ทีนี้ขั้นตอนในการทำอ่ะพ่อพอเอาซังมาแล้วเนี่ยมัดเป็นตัวหุ่นแล้ว
ก็ว่าเป่าเปี้ยงไปขึ้นหัวมาถึงแขนแล้วก็ว่าเป่าไปทำแขน ทำขา
เรียกอาการให้ครบสามสิบสอง
อ่า
นี่จะต่อข้าวต้มมัดนะที่เรากินกันนะฮะ
เนี่ยก็ใช้ได้แล้ว
อย่างนี้คือเสร็จแล้ว นี่คือพ่อบริกรรมคาถาแล้ว
มันเป็นที่อำนาจจิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เอาแล้วอย่างเนี้ยพ่ออย่างเนี้ยอ่ะถ้าพ่อทำแบบเนี้ยพ่อทำจากตอกที่มัดข้าวต้มมัดเนี่ยกับที่เป็นหุ่นอย่างเงี้ยพุทธคุณเหมือนกันไหม
อาจารย์ลอยโพเงิน หรือหมอลอยฆราวาสจอมขมังเวทแห่งเมืองกรุงเก่า ผู้เปิดตำนานหนึ่งในสุดยอด เครื่องรางแห่งแผ่นดินสุวรรณภูมิที่มีนามว่าหุ่นพยนต์
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยามาตามติดเรื่องราวของความเชื่อหนึ่งความเชื่อนั่นก็คือเรื่องราวของหุ่นพยนต์นั่นเองเราไปสอบถามคนในพื้นที่จังหวัดอยุธยาหรือว่าไป search ในเน็ตนะฮะชื่อที่ขึ้นมานะฮะหุ่นพยนต์ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือคนสร้างนั่นคืออาจารย์ลอยโพเงินนั่นเองอาจารย์ลอยท่านเสียไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งศิษย์พุทธคมของอาจารย์ลอยที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คืออาจารย์ปี่นั่นเองแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ปี่นั่งอยู่ด้านข้างเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความเมตตากับรายการของเราเนี่ยมาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของหุ่นพยนต์ครับผมขออนุญาตเรียกว่าพ่อได้ไหมฮะนะฮะพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่พ่อ
แปดสิบเอ็ด
ดั้งเดิมเป็นคนที่ไหนครับพ่อ
อยุธยา
ครับ
บ้านอยู่หัวเกาะเรียน
แล้วก็ตอนนั้นนะพ่อชอบในเรื่องของพวกหุ่นพยนต์พวกไสยไสยเวทอะไรอย่างงี้ไหมพ่อ
ก็ได้ดูดูเขาไปเป็นเด็กเฝ้าแพ
เป็นเด็กเขาเฝ้าแพใคร
แพหมอลอย
อ่าแล้วไงต่อพ่อ
เขาบอกไปอยู่เป็นเพื่อนเมียเขา
ครับทีนี้พ่อบอกว่าหมอลอยเนี่ยตอนนั้นเป็นอาจารย์สายฆราวาสถูกไหมครับ
ใช่
ท่านช่วยคนหรือว่าไงพ่อ
ช่วย
แล้วสิ่งที่เราเห็นตอนนั้นพ่อเชื่อไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพระขม้าโยนลงน้ำอ่ะมึงคอยดูนะประเดี๋ยวงูมันว่ายออกจากหน้าแพกูไป
อุ้ย
ขึ้นไปเหนือ
อ๋อ
ผมก็บอกว่าอุ้ยไอ้งูตัวนี้มันออกจากตรงต้นโพท้ายวัดจีนเนี่ย
อ๋อ
มันออกทุกคืนอ่ะเขาบอกเดี๋ยวมึงคอยดู เช้ามาผ้าขม้าเขาโยนไปบอกโอ้ยเสร็จแล้วผ้าขม้าเนี่ยจมน้ำหายแล้ว
อ๋อก็ต้องจมน้ำสิพ่อ
เช้ามาเขาบอกว่ามาอยู่ที่หัวนอนผมผมนอนหน้าแพ
คือหมายความว่าตอนเช้าพระขม้ามาอยู่บนหัวนอนพ่อ
อ่า
แล้วใครเก็บขึ้นมา
ไม่รู้เขาเราก็บอกอ่ะเขามาก็บอกนี่ไงมาแล้วผมก็บอกว่าอุ้ยลุงเอาจุ่มน้ำมาพาดไว้ตรงหัวนอนผมเหรอ
อ๋อ อ่า
เขาบอกไอ้ห่าเดี๋ยวเตะเข้าให้
<laughs> เหมือนกับเราไม่เชื่อเขาอีก
<laughs> เราเชื่อแต่เราพูดจะให้เขาทำให้เราดูอ่ะ
แล้วแล้วงูออกมาไหมพ่อ
มันก็ว่ายขึ้นไป
ขึ้นไปทางเหนือ
อ่า
ตามที่เขาบอกจริงๆด้วย
อ่า
พ่ออยู่กับหมอลอยมากี่ปีครับ
อยู่มั่งไม่อยู่มั่งไปเที่ยวเรื่อยเฉอย
ไปเรื่อยเฉยเลยพ่อได้วิชาหุ่นพยนต์จากหมอลอยไหม
เขาไม่ได้บอกให้ผมเรียนหรอกแต่ผมเสือกเรียน
ยังไงอะพ่อ
ภาษาขอมผมอ่านไม่ออกสมัยก่อน
อ่า
ผมเขียนใส่มือไปถามพระที่วัดทรงกุศลหรือวัดคงมอ
ครับ
หลวงตาเหรียญ
ครับ
แกรู้ทีหลังแกก็เอา ฝาซึ้งครอบหัวให้ผม
หมอลอยอะนะ
ท่านก็สอนให้ผม
คือหมายความพระสอนให้
อายุเก้าสิบห้าพระ
โอ้โห
หลวงตาเหรียญท่านเมตตาให้
ครับแล้วทีนี้พอรู้ว่าไปเรียนกับหลวงตาเหรียญแล้วหมอลอยพอทราบข่าวก็เลยเอาฝาซึ้งครอบให้พ่อพ่อหมายความว่ารับเป็นศิษย์แล้วสิ
งั้นมั้ง
แล้วพ่อได้วิชามาเยอะไหม
<laughs> ก็ไม่เยอะ
อย่างเช่นอะไรบ้างพ่อบอกได้ไหม
วิชาผูกหุ่นจับมงคลสวมคอเด็กอ่อนๆอะไรพวกนี้
ครับมีหลายวิชาที่พ่อบอกว่าร่ำเรียนจากหมอลอยมาทีนี้เห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าถ้าใครเป็นเหมือนกับงูสวัสด์หรือว่าเป็นเป็นเลิมหรือแล้วพ่อหรือว่าเป็นปวดกระดงกระดูกอะไรเงี้ยมาให้พ่อรักษาหาย
หาย
แล้วกระดูกในการที่เขามารักษากันนะพ่อเขาเป็นอะไรมาครับ
กระดูกหักบ้าง
วิธีในการรักษาของพ่อคือ
ขาหัก ก็จับจับก็ประสานเอา
แค่นั้นเอง
ไม้ไผ่ทำเฟือก
ดามมัน
ดามใครๆก็บอกโอ้ยคนบ้ามันจะทำให้มึงหายเหรอบอกเราก็เฉยๆมันว่าเราอย่างงู้นงี้บอกเอ้ยกูไม่ใช่คนดีเท่าไหร่แต่กูกูไม่ใช่คนเลวเท่าไหร่พอสมควรตัวกู เดี๋ยวนี้ก็อาจารย์ที่วัดพญาก็สอนไอ้คงกระพันชาตรี
ครับ
ก็มาหาผมบ่อย
ท่านมาเยี่ยมเหรอครับพ่อ ตอนที่ก่อนจะเข้ารายการพ่อบอกว่าคนแถวนี้มีคนบอกว่าพ่อเป็นบ้าด้วย
อาจารย์บวช
เขาว่าไงพ่อ
เขาเรียกมาถามบ้านอาจารย์ปีอยู่ไหนมันก็ชี้บอกแม่บ้านตาปีบ้าอยู่เนี่ยจากฝั่งโน้น
โอ้เอาสิ
แล้วผมก็บอกว่ากลับไปถามมาอีกทีสิเพิ่งรู้เลยว่ากูบ้ากูบ้าตั้งนานแล้วมึงไปอยู่ไหนมา
เอา เราไม่ปฏิเสธด้วย
อ่า จบ
จบเลย
อ่า
แล้วโกรธเขาไหม
ไม่โกรธมันเดือดร้อนอะไรมามาหาเรามันยกมือไหว้เราก็ต้องทำให้มัน
อ๋อคนที่ว่าพ่อก็มาหาพ่อด้วยโอ้โห
มา
ว่าพ่อว่าพ่อบ้า
อ่า
แต่ก็ไม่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 ถือโทษถือสาเขา
ไม่ถือสา
เขามาก็รักษาให้เขา
อ่า
ตรงนี้อยู่ใกล้รางรถไฟใช่ไหมพ่อ
ใช่
แล้วมีเสียงรถฟงรถไฟอาจจะเข้ากล้องอาจจะเข้าไมค์นิดนึงต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะทีนี้สิ่งที่เรามาในวันนี้พ่อสืบเนื่องมาจากรู้เรื่องราวของหุ่นพยนต์ ทีนี้หุ่นพยนต์เนี่ยพ่อเขาบอกว่าสายของพ่อเนี่ยสายของอาจารย์ปี่หรือว่าอาจารย์ลอยโพเงินเนี่ยไม่มีของสายดำเลยเป็นสายขาวจุดเริ่มต้นของการเรียนหุ่นพยนต์ของพ่อคืออะไรครับ
ไม่ ลูกคนจนไม่รู้จะทำอะไรแม่ใช้ไปเกี่ยวข้าวเอางอบสวมหัวเข่าผ้าขาวม้าเนี่ยผมรื้อหมดเลยเอาเชือกมามามัด สั่งข้าว
มัดทำไมพ่อ
มัดเป็นตัวเสร็จแล้วไปขายแม่ผมอะพวกพี่น้องผมก็บอกมันเอาเงินที่ไหนใช้วะผมขายตัวห้าร้อยสมัยก่อนนะ
โอ้ยพ่อกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ตัวละห้าร้อยนี่แพงนะพ่อเงินเยอะนะ
มาจากได้ทางฝั่งพมุพม่าก็มา
ครับตอนนั้นที่พ่อเริ่มทำเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีสตุ้งสตังค์
ไม่ค่อยมี
ทีนี้ขั้นตอนในการทำอ่ะพ่อพอเอาซังมาแล้วเนี่ยมัดเป็นตัวหุ่นแล้ว
ก็ว่าเป่าเปี้ยงไปขึ้นหัวมาถึงแขนแล้วก็ว่าเป่าไปทำแขน ทำขา
เรียกอาการให้ครบสามสิบสอง
อ่า
อ่ะทีนี้มันแน่นอนแหละเพราะว่าคนเราต้องมีครั้งแรก
ก็มันใช้ได้เนี่ย
ครั้งแรกก็ใช้ได้เลย
<laughs> อ่า มันคล้ายๆผมขโมยวิชาเข้ามานี่เอาเวรมาอย่างตะขาบกัดเนี่ย เรื่องขี่ผมนะ
อ๋อ
ผมก็เดินเดินบอกเดี๋ยวกูหายาก่อนจับได้ดีดหัวมันเลย
อ่ะดีถั่วคังคก
ให้ยางมันออกเอายางทาแผลมันก็หาย
ยางคางคกกันนะพ่อไม่ต้องมีคาถาเหรอฮะ
เออ เออ
เออแสดงว่าของมันแก้กัน
แก้กัน
ทีนี้ในเรื่องราวของหุ่นพยนต์พ่อครั้งแรกที่พ่อทำเนี่ยพ่อก็บริกรรมคาถาเหมือนกันท่องคาถาเหมือนกันตัวแรกจำได้ไหมอยู่ไหน
แม่สอดเขามาซื้อไป
ตัวแรกที่พ่อทำอยู่แม่สอด
เขามาซื้อไป
ตอนนั้นห้าร้อยบาท หุ่นพยนต์ถามพ่อหน่อยทำไมถึงบอกว่าสายของพ่อเนี่ยเป็นสายขาว
ก็เราไม่ได้เอาผ้าห่มศพไม่ได้สายสิญจน์จุงศพมาทำเนี่ย
พุทธคุณของหุ่นพยนต์นะพ่อเขาเอาไว้ทำอะไร
เฝ้าบ้าน
เด่นๆคือเฝ้าบ้านเลย
อ่า
นอกเหนือจากนั้นมีไหม
มีไอ้บอดี้แดงนะผมทำไปมันมาไปใช้ได้สองวันถามไอ้เอ
แล้ว
แม่ไม้ล็อกคอสกรรมซะสองวันสองคืนจะตาย
อุ้ยหมายความว่าได้หุ่นไปแล้วเนี่ยแม่ไม้มาติด
ไม่ติดนะแม่ล็อกคอไปเลย
อุ้ย
ผมยังแปลกใจบอกว่าเอ้ยบ้าอะไรเปล่าวะ
อ่ะแล้วพ่อบอกว่าอ่าเด่นๆเฝ้าบ้านอันนี้คือเสน่ห์มหานิแม่ตามหานิยมเลยนะพ่อก็มีด้วย
อืม มีใครเอาไปใช้ก็เป็นรูปร่างคนคนนั้นนะนะ
อ่ะเดี๋ยวนะใครเอาไปใช้ก็เป็นรูปร่างคนคนนั้นหมายความว่าถ้าผมบูชาไปเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างแบบผมอย่างเงี้ยเหรอแล้วกำหนดจิตจากอะไรอะพ่อ
ไม่บอกไม่ได้
เป็นวิชา
<laughs>
แล้วก็ในหุ่นฟางเนี่ยไม่ได้มีมวลสารอะไรอยู่ข้างใน
ก็มีฟางยาคาสังฆาต้นครอบจักรวาลเถาเสาหลง
มีแค่นั้น
มีอีก
มีอีกใช่ป่ะอ่าแต่บอกบอกไม่ได้เป็นเคล็ดวิชา
ว่าดอกทองเอาไปบอกเลยเขาก็ว่าเราลามกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อแต่เขามีจริงนะ
มี
ว่านดอกทอง
นี่นะ
ไหน มีเหรอพ่อ
มี
พุทธคุณคืออะไรพ่อว่านดอกทองเนี่ยพ่อ
เมตตามหานิยม ชั้นหนึ่ง
โอ้โห นอกจากเอาซังข้าวมาในการทำเป็นหุ่นแล้วเนี่ยพ่ออย่างอื่นทำได้ไหม
ตอกไม้ข้าวต้มก็ใช้ได้
ข้าวต้มมัดน่ะเหรอ
อ่า
ที่มีตอกนะพ่อ
อ่า
แล้วพ่อก็สานเป็นหุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่สารหักซ้ายหักขวาใช้ได้
อ่ะเดี๋ยวขอโทษนะ อย่างนี้เหรอพ่อ
อืม
พ่อทำยังไงอ่ะพ่อทำให้ดูได้ไหม นี่คือตอกข้าวต้มมัดนะครับ นี่นี่ พ่อทำให้ดู สดๆต่อหน้าเลยนะ
เดี๋ยวนี้ของเกมเยอะแยะผมเลยไม่ทำ
อ๋อ นี่อ่ะเนี่ย นี่ฮะจากไม้ข้าวต้มมัดนะอ่ะ ต้องมีท่องอะไรไหมพ่อ
ก็ผมก็หักส่งเดช ไง
<laughs> นี่พ่อมีเป่าด้วยนะครับอันนี้คือทำจริงนะครับ นี่จะตอกข้าวต้มมัดนะที่เรากินกันนะฮะ
เนี่ยก็ใช้ได้แล้ว
อย่างนี้คือเสร็จแล้ว นี่คือพ่อบริกรรมคาถาแล้ว
มันเป็นที่อำนาจจิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เอาแล้วอย่างเนี้ยพ่ออย่างเนี้ยอ่ะถ้าพ่อทำแบบเนี้ยพ่อทำจากตอกที่มัดข้าวต้มมัดเนี่ยกับที่เป็นหุ่นอย่างเงี้ยพุทธคุณเหมือนกันไหม
เหมือน
เหมือนกัน แล้วเห็นบอกว่าแต่ละตัวที่สร้างมาเนี่ยนิสงนิสัยไม่เหมือนกันเหรอพ่อ
มันดุไม่เหมือนกัน
อ๋อนั่นขึ้นอยู่ที่อำนาจจิตของพ่อด้วยนะตอนนั้นป่ะว่าจะให้หุ่นนั้นออกมาเป็นยังไงนั่นแสดงว่าแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
บางคน มาขอนู่นขอนี่ไม่ได้มันเอาไว้นั่นเลยมันไปเด็ดใบไม้
ครับ
บอกเป่าให้ทีมันไปขายใบละพันใบละแปดร้อย
เป่าใบไม้คือเป่าทำไมพ่อ
มันเอาไปใช้
ใช้ในในด้านไหนครับเป่าใบไม้
เมตตามหานิยม
แล้วเอาใบอะไรทั่วไปอย่างนี้ก็ได้เหรอพ่อ
ใบสาวหลงนะ
ใบสาวหลง พี่ไปหยิบให้ผมหน่อยได้ไหมขอใบหนึ่งได้ไหมอะ อยากอยากรู้ว่ายังไงคือ เดี๋ยวให้พี่แจ็คนะครับไปไปไปเอาใบสาวหลงใช่ไหมพ่อ เอาใส่ใบไม้แล้วพ่อก็บริกรรมคาถาเป่าลงไป
เป่าไป
คือหลายคนมาหาพ่อแล้วก็ให้พ่อเป่าใบไม้ให้นี่คือใบสาวหลงนั่นเอง
ไอ
ทำทำยังไงพ่อ
เราทำแล้วก็เป่าเรื่อยไป
ครับ อันนี้สดๆเลยนะครับใบสาวหลงนะ มีคนมาขอพ่อเยอะนะครับ อ๋อเขียนอักขระเลขยันต์ลงไปครับ นี่คือตัวอะไรพ่อตัวนะนะครับ
นะ
ตัวนะ
เจ้าคงกระพันชาตรีเราเขียนตัวเทาะ
ตัวนะคือเมตตามหานิยมตัวเทาะคือคงกระพันชาตรีแล้วอันนี้เอาไปทำอะไรพ่อติดตัวอย่างนี้เหรอครับ
เขาก็กินเก็บ
กิน เรื่องนี้ในการทำนี้พ่อต้องถือศีลต้องต้องต้องสวดมนต์อะไรอย่างนี้ไหมพ่อนั่งสมาธิไหม
ไม่ต้องนั่งสมาธิแล้วนึกจะสวดมนต์นั่งแล้วก็สวด
หรอ
นะร้องไห้โมไม่หวานทาลุตนยโสโมทันทีจิตังพยังมะมะโอมเลือดเป็นภาวะฟตินมีไอ้ทั้งหลายร้อนอยู่ไฟมันอยู่ไม่ได้ร้อนให้ตามเจ้ามาพุทธังสารจิตัง ธัมมังสารจิตังสังฆังสารจิตัง อืมเอาไปทำอะไรก็เอาไป
อ้าวนี่พ่อให้ครับ
อืม
นี่ฮะ เป็นใบเครือสาวหลงนี่นะฮะใบแบบนี้พ่อบอกว่ามีคนมาขอ ใบละหลักพันนะครับอ่ะอย่างเงี้ยพ่อลงนะไว้แน่นอนแหละเมตตามหานิยมแน่นอนนะอันนี้ส่วนใหญ่เอาไปก็จะพ่อบอกว่าเคี้ยวกินเลยอย่างนี้พ่อน้องทีมงานผมสองคน เขามาเขาบอกว่าเขาอยากได้ใบนี้มากอ้าวนี่เอาเอาเคี้ยวกินไป อ่ะ นี่ กินกินนี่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 
ของผมตัวนี้เดียว ตัวห้าพันนะ
อุ้ย ตัวละห้าพันเหรอพ่อ
อือ
นี่ อันนี้พ่อถักเองสานเองเหรอครับ
เด็กมันสาร
อ๋อเด็กสาน
แล้วมาให้ฉันปลุกเสก ฉันหยิบไม่ติดแล้วเส้นเล็กๆเนี่ย
อ๋อนี่ โอ้โหนี่แล้วตรงด้ายเขามีสีแดงสีดำคือ
มันมัน
สีเขียวที่เนี่ย
มัดไว้อย่างนั้น
อ๋อมัดเอาไว้ให้อยู่วิธีการใช้ทำไงพ่อ
ลองดมดิ
หอม ทำไมอ่ะ
ผมโยนลงไปในน้ำมันจันทร์
หอมมากตอนแรกเข้าใจนึกนึกว่ากลิ่นบางๆแต่พอดมไปโอ้โหเต็มจมูกเลยพ่ออันนี้เนี่ยวิธีการใช้คือทำยังไงพ่อ
เอาติดตัวไปไปไหนก็ไปไหนก็โอมปุกปุกมหาปุกมหาปุกภาวนาในใจกูจะปลุกพระหุ่นด้วยนะมะพะทะ
ติดตัวไป
เท่านี้ก็พอบางคนปลูกด้วยอาหังนุกาดุหัวใจทีดิตนะ
อ๋อการปลุกก็ต้องปลุกให้ถูกด้วยถูกไหมพ่อถ้าปลุกในคาถาที่ดุเขาก็ดุเลย
ตัวขนาดเนี้ยนะเขาบอกตัวเล็กๆจะไปใช้อะไรได้มันกินข้าวก็เรียกไปพอหุ่นกินข้าวด้วยการท้องป่องเลย
จากตรงนี้นะพ่อป่องเลยเหรอฮะ
บางคนไปใส่กรอบอัดพลาสติกกรอบแตกเลย
เหรออุ้ยเอาสิตัวขนาดนี้นะฮะห้าพันบาท
ไม่น่าเชื่อนะ
แล้วหุ่นพยนต์ที่ถูกสร้างจากมือพ่อเองเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยได้กี่ตัวมีไหม
ผมไม่เคยทำแล้วจับจับไม่ติดไอ้เฟิร์นมัน สารเก่ง
อ๋อส่วนใหญ่จะมีคนสานมาให้แล้วพ่อก็มาบริกรรมคาถาตั้งท่าทั้งสามสิบสองใส่ลงไปในหุ่นอ๋อ
แล้วก็กายานุปัสสนาสติปัฏฐานาจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานาก็เป่าไป
เป่าไป คาถาเนี่ยใครก็ท่องได้
อืม
ผมว่าขึ้นอยู่ที่อำนาจจิตของแต่ละคน
อำนาจจิต
ส่วนใหญ่ที่เอาหุ่นไปอย่างที่พ่อบอกก็คือโอเคแหละไปเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนแล้วนอกจากเหนือจากนั้นมีไหมพ่อเกี่ยวกับเรื่องราวของโชคลาภหรือว่าอะไรเงี้ย
ว่าขอเขาถ้าได้แล้วก็ต้องรีบเลี้ยงเรากับเป็ด
เลี้ยงเหล้ากับเป็ดแล้วอันนั้นบ่นบ่นไหมพ่อหรือไม่ต้องบ่น
ไม่ต้องบนแล้วขอ
บอกเขา หุ่นเนี่ยอย่างที่พ่อบอกว่าเราขออะไรเขาไปพอสำเร็จแล้วเนี่ยก็เอาเหล้าขาว
เออ
แล้วก็เป็ด
เออ
เอาไปให้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออบอกว่าตามสัญญาพระหุ่น
หลายคนกลัวสิพ่อว่าบางทีเนี่ย
ไม่ใช่ผีนี่
อ้าว อ๋อไม่ใช่ผี
อย่างคุณเอาไปใช้เขาก็เป็นรูปร่างคุณเดินตามไป
อ่ะถ้าคนบูชาไปแล้วพ่อเลี้ยงไม่ดีอ่ะจะมีอะไรกลับเข้าหาตัวเขาไหมพ่อ
ไม่ไม่มีโยนทิ้งก็ได้
ไม่ได้เอาวิญญาณของสัมภเวสีหรือว่าวิญญาณอะไรเข้ามาถูกไหมพ่อ แล้วทีนี้ถ้าสมมติบูชาไปสักสิบตัวอ่ะนั่นก็จะมีคนเดินตามเราทั้งหมดสิบตัวเลยเหรอพ่อหรือว่าแค่ตัวเดียว
สิบตัวตัวเดียวเนี่ยเป็นคุณเอาไปก็เป็นรูปร่างคุณหลายคนนะ
อ๋อครับ
เดิน ไม่ต้องเอาไปมากหรอก
ครับเอาไปตัวเดียวก็ได้คาถาของแต่ละแต่ละตัวเนี่ยเหมือนกันไหมพ่อ
เจ้าดุก็แล้วก็ใส่ดุดุไปนะ
อ่าอย่างที่พ่อบอกครับ
แต่เอาไปหลุดปากคำว่าชิบหายก็ไม่ค่อยเหลือหายไปเฉย
หมายว่าจากปากเราเนี่ยพ่อคือถ้าบูชาไปแล้ว
ๆถ้าหลุดไปเราก็ต้องว่าพอหุ่นเผลอตัวไป
คำเดียวที่ห้ามเลยเหรอพ่อ
อ่า
นอกนั้นไม่มีข้อห้ามอย่างอื่นเลยเหรอฮะแล้วต้องไปทำบงทำบุญให้เขาไหม
ไม่มี ก็อยากทำก็แผ่ส่วนบุญไปให้เขา
นี่คือเรื่องราวของหุ่นพยนต์เนี่ยซึ่งสืบทอดมาจากอาจารย์ลอยโพเงินนะฮะแล้วก็ซึ่งเป็นฆราวาสณยุคนั้นที่มีชื่อเสียงในด้านของหุ่นพยนต์แล้วก็ศิษย์พุทธคมของท่านเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่นะตอนนี้นั่นก็คืออาจารย์ปี่นั่นเองในการสืบทอดหุ่นพยนต์ขึ้นมานั่นแสดงว่าเดี๋ยวนะหุ่นของพ่อปี่มีไม่เยอะใช่ไหมฮะออกเรื่อยๆนะนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่อยู่ที่ไทยด้วยต่างประเทศมาเยอะเห็นบอกว่าเมื่อเช้ามีจากไหนมานะพ่อ
ไต้หวัน
ไต้หวันมานะต่างชาติ
เอาไปตัว
เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่น
สองหมื่น ตัวแค่ไหน
ยาวแค่แค่นี้สี่มือละลายแผงฤทธิ์
แล้วอย่างเงี้ยของผมอะพ่อ
ก็ใช้ได้
อันนี้กี่หมื่น
ผมไม่เคยไปขายมีแต่คนอื่นเอาไปขาย
อ๋อตีเป็นเงินไม่ได้นะครับ
<laughs>
ขึ้นอยู่ที่จิตใจนะฮะอันนี้ผมเอาเก็บไปได้ไหมพ่อ
ได้
อันนี้ใช้ได้เลย <laughs> หุ่นพยนต์นะฮะนี่นี่นี่ ถ้าใครจะมาหาพ่อเนี่ยสามารถมาได้ทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้ารายการออกไปเดี๋ยวนะพ่อพ่อจะไม่ได้พักเลยนะ
ก็ไม่ได้พักอยู่แล้ว
อ่าเอาสิเอาก็ไม่ได้พักอยู่แล้วนะใครที่เชื่อเรื่องนี้เรื่องราวของหุ่นพยนต์ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับนะฮะก็ลองดูครับลองศึกษาข้อมูลดูก่อนเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นพยนต์นะวันนี้ขอบคุณพ่อมากๆนะครับพ่อขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปี่นะครับที่เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์กับตัวเองครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งลูกศิษย์นะครับของอาจารย์ปี่นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ็ค
ครับผม
พี่แจ็คเป็นลูกศิษย์ของพ่อปี่มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่เก้า
เก้าปีแล้ว
ใช่ครับ
รู้จักพ่อปี่ได้ยังไง
ก่อนเนี่ยรู้จักอาจารย์ลอยก่อน
อืม
แล้วก็หาว่าอาจารย์ลอยท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วใครเป็นลูกศิษย์
อืม
เราก็รู้จักอาจารย์ปี่
ครั้งแรกที่เข้ามาคือความรู้สึกแรกคือเป็นไงพี่
ก็เลยพูดคุยกับพ่อท่านนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราต้องมีต้องมีติดตัวไว้บ้างแล้ว
อ่า
เอาไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่ามันวิเศษดี
ครับ
มาครั้งแรกก็เจอประสบการณ์ที่สำนักเลย
ทำไม
<laughs> พ่อท่านเนี่ยมีคนเอาตะกรุดมาให้เสก
อืม
แล้วทีเนี้ยใส่ถาดไว้ ท่านก็ถือถาดไว้นะ แล้วก็เสกเสกเสกเป่าลงพวดอย่างเงี้ย ตะกรุดมันเด้งออกจากถาด
อุ้ย เด้งเลยอะฮะ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ก็เลยศรัทธาเลยตั้งแต่นั้น
วันนี้มีหุ่นพยนต์มาด้วยไหมฮะ
อ๋อมีครับมี
อ๋อนี่ห้อยอยู่ตลอดเป็นอุ้ยนี่รุ่นไหนเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นพระบุตรพระลบอาจารย์ลอยครับ
ของอาจารย์ลอยเลยซึ่งเป็น
ใช่เดิมๆเลยฮะ
อาจารย์ของพ่อปี่
ครับผม
นะฮะแล้วก็ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
วันนั้นถึงวันนี้เก้าปีแล้วมีหุ่นพยนต์ที่อยู่กับตัวนี้กี่ตัว
เกือบเกือบร้อย
เกือบร้อย
ครับ
เดี๋ยวนะหุ่นพยนต์เอาไปบูชาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ
ครับ อย่างแรกชีวิตง่ายขึ้น ทำอะไรก็สะดวกสบายอะไรก็อำนวยเกื้อไปหมดทุกอย่าง
ครับ ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินก็คือหุ่นพยนต์จะเฝ้าบ้านอันนี้เฝ้าไหม
อ่าเฝ้าฮะ ทั้งเฝ้าทั้งตาม เมื่อก่อนนะ สมัยผมมัธยมอะนะ บูชาได้ปีสองปี ก็เอามีตัวบูชาวางไว้ที่บ้าน
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็วางไว้บูชาไว้อะไรปกติเลย แล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะผมไม่อยู่บ้าน แล้วเพื่อนผมเนี่ยเข้าไปหาที่บ้าน แล้วเข้าไปเรียก สรุปว่าเขาอ่ะเห็นผมอ่ะเดินมาเปิดประตูแล้วก็มอง แล้วก็ปิดเข้าไป
อืม
แล้วก็ปิดประตูเดินเข้าบ้าน แต่จริงๆผมไม่อยู่บ้าน
อืม อ่ะแต่เห็นเป็นตัวเรา
ใช่ครับ
เหมือนเราเลย
ใช่ครับ
มาเปิดประตูบ้านแล้วก็มอง
ใช่
พี่แจ็คแล้วมีประสบการณ์ไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองขอกับสิ่งที่มันไม่น่าจะได้แหละแต่มันได้อะ
อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเราบูชาหุ่นพยนต์ของสำนักเนี้ยสายเนี้ยเวลาขออะไรต้องขอให้รอบคอบ ขอให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างเช่น
คือผมบูชาได้สองสามปีแล้ว ผมเรียนอยู่โรงเรียนแถวบ้าน
อืม
ตอนเลิกเรียนเนี่ย ผมก็แบบเอ้ยไอเราก็เป็นวัยรุ่นนะเนาะพี่
อืม
ขอพ่อบอกพ่อ วันเนี้ยอยากไปส่งสาวที่บ้านยังเลย
อืม
ใครก็ได้
ใครก็ได้
เออใครก็ได้วันเนี้ย
อ๋ออืม
สรุปวันนั้นก็ไม่มีใครสักคนเลย เราก็เอ้ยไม่เป็นไรเว้ยกลับบ้าน พอเราขับขับกลับปุ๊บผ่านหน้าโรงเรียนเนี่ยพวกเพื่อนผมเขาก็เล่นกีฬาเป็นนักกีฬากันนะ
อืม
เล่นกีฬาเขาก็ตะโกนแซวเว้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรก็กลับไปถึงบ้าน พออีกวันหนึ่งมาโรงเรียนก่อนที่มาโรงเรียนเนี่ยก็จุดบุหรี่ไหว้มาถึงปุ๊บเพื่อนมันก็เฮ้ยเมื่อวานแม่งมึงเอาสาวที่ไหนไปซ้อนท้ายวะอย่างแจ่มเลย
กลับคนเดียว
ใช่กลับคนเดียว
เอาแล้วสาวที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยพ่อหุ่นมั้ง
มาไม้เห็นเขาบอกว่าสวยเลย
ใช่ ใช่ครับมันมันก็ถามว่าเฮ้ยไอ้เด็กห้องไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
สวยจังน่ารักจังทำไมไม่เคยเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประเด็นคืองงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาในรูปแบบของผู้หญิงอะ
ก็ผมบอกว่า ไม่มีสาวกลับบ้านเลยวันนี้ขอให้ได้สาวกลับบ้านสักคนที่พ่อ
เหมือนมาหยอกเรา
ใช่ก็ขอเวลาขอต้องขอให้ชัดเจนอะไรอย่างนี้ไง
ขอไม่ชัดเจน
ใช่
ถูกไหมขอกว้างๆเลยไม่ได้ชัดเจนกลับบ้านไป
ถูก ใช่
อ่าโอเคแต่ก็ไม่ได้ไปโดนหลอกหรือว่าไม่ได้ไปโดนอะไร
ใช่ครับใช่
อ่าโอเคแล้วตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งลูกศิษย์นะครับนั่นก็คือพี่ฟ้านั่นเองพี่ฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้บอกตามตรงนะพี่ตอนแรกรู้จากน้องบอกว่าต้องติดต่อพี่ฟ้าเราก็เข้าใจว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยๆผมยาวๆนะฮะพอมา
<laughs> อ่านั่นแหละ ผิดคาดใช่ไหม
นี่คือพี่ฟ้าใสฮะถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
คือจะบอกว่าพี่ฟ้าเนี่ยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปี่มานานมากกี่ปีพี่
ก็ สิบกว่าปีได้อะครับ
โอ้สิบกว่าปีได้ซึ่งต้องบอกว่าการที่จะนับถือหรือว่าศรัทธาใครบางคนนั่นจะต้องเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับตัวเราเอง
มันเจออยู่อย่างแรกที่เรามันเอ๊ะขึ้นมาเลยใช่ไหมคือได้หุ่นองค์แรกมาครับเสร็จแล้วเราก็เอ้ยอาจารย์ลอยมีลูกศิษย์
อืม อืม
ได้มาละองค์นิดเดียวเององค์ประมาณข้อนิ้วเนี่ยปรากฏว่าวันนี้เอามาด้วยแหละแต่ก็ปรากฏว่าก็ใช้ใช้โดยที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไง
อืม อืม อืม
ห้อยเอวใส่พวงกุญแจไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยไหว้เหมือนผีจุดธูปดอกเดียวอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ไม่เห็นผล
อืม
อ่าสักพักนึงก็โยนเก็บใส่กล่องเครื่องเออก็ไม่เห็นผลอ่าเก็บใส่กล่องเครื่องรางไปปรากฏว่าวันหนึ่งนั่งเปิดคอมดูเอ้ยเจอหุ่นอาจารย์ลอยตอนณตอนนั้นนะครับเราไม่รู้หรอกว่าองค์นั้นแท้หรือไม่แท้
ก็ไม่เห็นผลนี่อ๋อ อืม อืม
เรารู้แค่ว่าแบบอ่ะหุ่นอาจารย์ลอยเฮ้ยเรามีของลูกศิษย์นี่หยิบมาดูดีกว่ามันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 แล้วตอนเปิดกล่องเป็นไงพี่
ก็ปรากฏว่าพอหยิบออกมาดู
อืม
คือพี่ใส่ไว้ในตลับลูกอมมันนะนึกออกใช่ไหมตลับสเตนเลสคือแต่ก่อนน่ะคือเขาก็กลิ้งกลุกลุกลุกอยู่ในตลับลูกอมอ่ะแต่พอหยิบมาดูตอนเนี้ยคือมันแน่นตลับอ่ะ
อืมอืม อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้แล้วพี่ก็แบบเอ๊ะ
อืม
เราคิดไปเองป่ะ
เดี๋ยวนะตอนแรก
คือมันเอออยู่ในกล่องเออตัวเล็กใช่คือที่บอกว่าเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเล็บเนี่ยอ่ะ
ตัวเล็กถูกไหม แล้วพอมาเปิดอีกที เปิดอีกทีใหญ่ขึ้น
คือคือแบบเออใช่พี่ก็คิดว่าพี่คิดไปเอง
เอ้า อ่า
เอ้ยมันคิดไปเองแล้วล่ะลองถามไอ้น้องหรือใครก็แล้วแต่ที่เคยเห็นวันที่เราได้มาดูดิ
อืม
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใหญ่ขึ้น
อืม
เออพอมันใหญ่ขึ้นเสร็จพี่ก็เฮ้ย ถ้าเห็นได้ด้วยตาเนื้อนี่มันน่าสนใจนะอะไรเงี้ยก็จนกระทั่งวันที่ได้มาเจออาจารย์ปี่
อืม อืม
เริ่มมาอยู่กับท่านมาคลุกคลีกับท่านก็เลยด้วยความที่เราอยากรู้นะก็เลยขอหุ่นที่เสกแล้วองค์นึงกับยังไม่เสกองค์
อืม
วัสดุเดียวกันคนสารเดียวกัน
อืม อืม
ขนาดเท่ากันเอาไปตั้งไว้ในที่ห้อง
อืม
ก็
อ่ะแต่นี้ลองแล้ว
อ่านี่ลองลองตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
อ่านี่ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
ใช่
หุ่นตนหนึ่งปลุกเสกแล้วอีกตนหนึ่งยังไม่ปลุกเสก
ใช่ ไม่มีอะไรต่างกันเลย
อ่าโอเคเหมือนกันเด้เลย
เหมือนเหมือนกันเด้เลยเอาไปวางไว้ในอุณหภูมิห้องอ่าเหมือนกันอยู่ข้างๆกัน
อืม อ่า
เรียกกินข้าวปกติไปอะไรผ่านเวลาไปสักสามเดือนอืมปรากฏว่าหุ่นตัวที่เสกอะมันโตขึ้นมันโตขึ้นจริงๆมันโตขึ้นจริงๆ
ไม่โอเคโตเนี่ยหมายความว่าโตแค่แค่แค่นิดเดียวหรือว่าโตอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ่าคือมันโตมันคือมันโตให้เราเห็นเลยอะว่ามันเห็นต่างกันน่ะนึกออกไหม
เฮ้ย
มันต่างต่างกันเป็นแบบสมมติลายสายมันเป็นข้อเลยเออที่มันต่างกันอะ
อืม อืม
พี่ก็เลยแบบไม่รู้จะหาหลักวิทยาศาสตร์อะไรมาพูดนึกออกป่ะ
อืมมีหนึ่งสิ่ง
ด้วย อืม
พี่ไปออกรายการ ขอขออนุญาตที่พาดพิงที่ที่พูดถึงนะครับรายการโหนกระแส
ครับ
ของพี่หนุ่ม
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
หุ่นมันกระโดดออกจากสร้อยอ่ะกระโดดเห็นเห็นเลยแบบคือ
หุ่นกระโดดออกจากสร้อย
ใช่แล้วคือถ้าเราตั้งใจเตรียมกันภาพมันจะไม่ไปอยู่ขอบจอเลยอะนึกออกมาเหมือนแบบแพนกล้องแล้วมันจะหลุดเฟรมอยู่แล้วอ๋อไม่ได้ตั้ง
มา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะหุ่นอยู่ในสร้อยหมายความว่าหุ่นอยู่
อ่ะเอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาง่ายๆอย่างเงี้ย
อันนี้เอามาป่ะ อ่ะ
สมมุตินะครับ
อ่ะอันนี้อันนี้คือหุ่นอยู่ในสร้อย
องค์นี้เลยองค์นี้เลย
องค์นี้เลยอะฮะอันนี้คือ
องค์นี้เลยครับ พระบุตรพลบ
พระบุตรพระลบของ
อาจารย์ลอยครับ
อาจารย์ลอยซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ปี่
ใช่อาจารย์ปี่เล่าให้ฟังว่าเป็นสายวิชาหุ่นที่แรงที่สุด
โอ้โหคือวันนั้นเนี่ยอ่ะพี่หนุ่มขอดูแล้วพี่ก็แกะมาอย่างนี้
อ่า ใช่คือแกะมาก็คือแกะมาอย่างเงี้ยอ่าแกะแกะมาอ่านะ
แกะขอด้านหนึ่งออกมา
ใช่แล้วก็พี่หนุ่มจะเป็นคนที่ถือพระระวังมากครับแกจะถืออย่างนี้
เอาโอเคเพื่อไม่ให้พระหล่นนะ
ใช่
อ่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วปรากฏว่าคือตอนที่แกถืออะครับแล้วแกก็แบบ ปรากฏว่ามันอยู่ขอบจอแล้วแล้วคือหุ่นมันก็กระโดดคือหุ่นมันตกอะใช้คำว่าหุ่นมันร่วงลงไปแล้วกัน
เดี๋ยวนะหุ่นหลุดออกจากสร้อย
ใช่ซึ่งพี่กับพี่หนุ่มอ่ะเห็นเหมือนกันเพราะว่าอยู่ใกล้สุดคือเห็นเขากระโดดเป็น projectile เลยคือหนีหนีหนีแรงดึงดูดโลกเลยอ่ะแบบโค้งอ่ะแล้ววิถีโค้งอ่ะ
อ่า
อ่าแต่คือคนอื่นอาจจะเห็นว่ามันร่วงลงไปเฉยๆ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพี่หนุ่มก็แบบสั่งตัดคัดการรายการเลยอ่าฮะแล้วแกก็แบบหยิบมาแบบฟ้าดูก่อนเป็นอะไรไหมลองใส่แล้วแกก็จะใส่กลับเข้าไปนึกออกไหมครับ
อืม
ซึ่งแกใส่อยู่พักหนึ่ง แล้วแกก็ใส่ไม่ได้อ่ะ
ฝากบอกหน่อยฮะว่าใครที่จะมาที่มหาอาจารย์ปี่มาเช่าวัตถุมงคลหุ่นพยนต์สามารถติดต่อได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าจะมาหาตัวท่านอาจารย์ปี่เองเลยนะครับถ้าสะดวก search ใน Google Map เลยครับ
อืม
พี่ปักหมุดไว้ให้แล้วว่าบ้านอาจารย์ปี่เลย
อืม อืม
เจอขึ้นเลยหรือถ้าแบบหลายท่านไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อได้ทางเพจหุ่นพยนต์อาจารย์ปี่
อืม
by by ฟ้าใสอะครับ
ครับ
เออหรือไม่ก็ Facebook พี่อะครับว่าฟ้าใสอาจารย์ปี่หุ่นพยนต์เป็นภาษาอังกฤษอะนะ
อ่า
ได้ครับแล้วเรา
เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงข้างล่างนี้นะ
ได้ครับผมอ่าฮะแล้วก็มีอะไรก็คือสอบถามได้ครับอย่าเพิ่งเช่าก็ได้คือพี่อยากให้ไปศึกษาก่อนครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใจอ่ะ
อ่า อืม อืม
มันจะใช้แล้วเห็นผล
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะคือเราไม่อ่านเราไม่ศึกษาเราก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบ้าง
ถูก
หรือแบบพอไม่เข้าใจเห่อไปตามเขาอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ไม่เห็นผล
อืม อืม
แต่ถ้าคนที่เขาศึกษาแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาสงสัยแล้วเขาถามอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วคือเห็นผลพี่ว่าเห็นผลทุกคนดีกว่า
ถามไม่เข้าใจก่อน
ใช่
ไม่รู้ไปศึกษาก่อนหรือว่ามาเนี่ยยังไม่ต้องเช่าก็ได้มาพูดคุยกับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าพูดคุยกับอาจารย์ปี่ก่อน
ใช่ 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 ใช่
พอศรัทธาแล้ว
ใครมา
รู้แล้วว่าหุ่นพยนต์เป็นอะไรแล้วค่อยว่ากัน
ใช่
อย่าไปเช่าเพราะว่ากระแสอย่าไปเช่าเพราะ
ใช่หรือไปเพราะว่าอ่านเจอว่าโอ๊ยคนนู้นคน
ดี
อันนั้นบอกว่าเอ้ยคนนี้แบบสายคือแบบ พี่ไม่สนับสนุนนะพี่อยากให้แบบ ศึกษาก่อนแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าศึกษาแล้ว มันก็ใช้เห็นผลอะ
ถูกต้องไม่งั้นคุณเช่าไปก็เป็นแค่ฟางเส้นหนึ่ง
ใช่ครับ
เท่านั้นเองนะวันนี้ขอบคุณพี่ฟ้าใสมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
นะแล้วก็ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมณัฐผีแล้วก็พี่ฟ้าใสขอลาทุกท่านไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ